เพราะว่าเวลาเวลาคุณเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยหลังจากที่คุณเจอประสบเหตุแล้วไม่พอนะคุณเปิดมาในฝากระโปรงปุ๊บคุณจะเจอปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นไปอีกคืออะไร เคยไหมครับเคยประสบปัญหาไหมครับเรื่องเกี่ยวกับยางมีปัญหาแล้วต้องไปนั่งผจญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการที่ต้องไปเปลี่ยนยางเองครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเราคนเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับผมมาเล่าให้ฟังวันนี้ว่าวิธีเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆนะครับต้องมีวิธีการยังไงบ้างหนึ่งยางอะไหล่ของคุณเนี่ยไม่เคยถูกเติมลมไม่เคยถูกเช็คลมยางเลยมันก็ไม่สามารถที่นำมาใช้เป็นยางทดแทนได้ถูกไหมครับสองอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคุณถอดไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นยางตัวล็อกยางหรือแม้แต่แม่แรงต่างๆนะครับแล้วถ้าเกิดเหตุตอนคืนน่ะคุณเตรียมตัวยังไงไฟฉายคุณมีไหมอุปกรณ์ที่เอาไว้กันสะท้อนให้มัน safety เนี่ยคุณมีไหมเหมือนกันเลยทุกครั้งเนี่ยเหมือนเวลาแบบหน้าร้อนเนี่ยเมื่อไหร่ขึ้นมาแอร์เสียเหมือนกันครับเวลารถคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องยางเปิดขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ไม่มีแล้วยิ่งเจอตอนคืนด้วยนะโอ้โหลิเกเลิกเลยแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงทำไงครับมืดๆเนี่ยทำยังไงอ่ะการคลายน็อตลงน็อตล้อแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกมันไม่ได้ง่ายนี่ผมให้เคล็ดลับไว้แล้วกันวันนี้เวลาคุณตรวจรถเวลาคุณเช็คสภาพรถเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยคุณไม่ได้เช็คแค่สภาพส่วนของที่มันเป็นปกติอ่ะสิ่งสำคัญคือคุณต้องเช็คในเรื่องของ security ด้วยที่มันจะเกิดขึ้นเหตุต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่คุณไม่คาดฝันในเรื่องแบบนี้เนี่ยคุณต้องเช็คอุปกรณ์ต่างๆที่มันต้องมีในรถเนี่ยเช่นไฟฉายอย่างเงี้ยต้องมีบางทีเราไม่ได้ใช้นะครับของพวกนี้ไม่ได้ใช้แต่มีไว้มันก็อุ่นใจถูกไหมคุณเอา Tire Silence Inspector ตัวนี้ไปลองใช้ดูผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์สถานการณ์ทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยคุณมาถึงปุ๊บคุณก็เปิดฝาฉีดไอตัวลมยางเนี่ยเข้าไปปื๊ดจบสถานการณ์ฉุกเฉินเรียบร้อยง่ายนะครับแล้วก็ปลอดภัยคุณไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางเองแล้วโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาทำเอาไว้ให้เฉพาะผู้หญิงโดยเฉพาะเลยผู้หญิงตัวน้อยๆบอบบางบอบบางจะต้องมานั่งเปลี่ยนยางเป็นไปไม่ได้ครับเป็นของที่ควรมีไว้แต่ไม่ต้องใช้มีไว้แล้วจะอุ่นใจนะครับอยากให้ทุกการขับขี่มีรอยยิ้มตลอดเวลานะครับอ้นขาเอกครับผมขอบคุณครับ